บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ ปะเตหิ กตัง ปุญญันโน อนุโมทันตุ สุนันตุ โภนโต เยเทวาอัสมิง ฐาเน ทิคตา ทีฆายุกา สัทธา โหนตุ สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ สัพเพติกาสุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตา โหนตุ ทุกขา ปมุจจันตุ สัพเพสัมมตินัง สามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมยะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวัชเน ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาสุทธิงกุเตถวิหารมันทะเล เถระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาตเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจาอันทสัมภวาสังเสชตา อัทโวปปาติกานินญาณิกังธัมมวรังปติญจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐยะจะหิตายะจะ อัมเหรัคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุถิงสัพพปุเนยามะธัมเม อริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวนฉันโตกาเลเทโวภวันสตุ วุธิภวยสตนังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอันตรชังนินจังรักขันติพุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยัมปัตตาจนินพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสยสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคละขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคละขันตุสัพพะเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคละขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส สัพเพพุทธา บรัมปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัน ปริมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ